สวัสดีท่านผู้ชมครับผมพบกับผมช่องตุ้ยฟิชชิ่ง Channel ครับ วันนี้ก็ออกทริปเช่นเคยครับผมมาชมบรรยากาศที่เขื่อนลำตะคองครับผม กับบรรยากาศช่วงเช้าครับผมประมาณ7 โมงครับ ตรงหน้าผมก็เป็น ทางด่วนครับ ก็มีกังหันลม ก็เป็นธรรมชาติมากครับผม นะครับผม มาดูชมบรรยากาศครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม วันนี้มาถ่ายบรรยากาศที่เขื่อนลำตะคองครับผม ด้านนี้ผมครับ เป็นที่เห็นเสาไฟครับ เป็น คลองขนานจิตครับสถานีคลองขนานจิต ผม เดี๋ยวผมจะเดินถ่ายเรื่อยๆครับ เอาให้ภาพบรรยายครับ ช่วงเช้าครับบรรยากาศช่วงเช้า แดดกำลังออกครับ อาจจะย้อนแสงหน่อย ฝากเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ช่องตุ้ยชิง Channel ครับ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม ที่มอบให้ครับผม เหลืออีก 1,000 ชั่วโมงครับ จะเปิดสร้างรายได้ครับผม ฝากคนไลค์คนแชร์ด้วยครับผม ฝากช่องเล็กๆน้อยๆ ครับ กำลังเดินไปหารถที่ผมจอดอยู่ตรงคลองหนานจิตครับท่านผู้ชม เอาจาก5 นาทีพอแล้วครับผม ผมมีถ่ายจาก5 นาทีครับ นี่ครับ เป็นอะไรก็เรียกอะไรกังหันลม เขาอีเที่ยงอะไรครับ ฝั่งที่เห็นฝั่งนู้นครับ เป็นจุดชมวิวครับนู้น ตรง ถนนมิตรภาพครับ วันนี้ออกมาตั้งแต่เช้าครับ แล้วถ่ายบรรยากาศให้ชมดีกว่า ขอจากประมาณ5 นาทีพอ ครับผมเดินเลาะอยู่สันเขื่อนครับ ฝั่งคลองขนานจิต เดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆให้ครบ5 นาทีเดี๋ยวผมจะลง ไป เขื่อนลำตะคองครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยครับผม เพราะว่าไม่มีไม้กันสั่นครับ เพราะว่ารายได้ สร้างรายได้ยังไม่ สร้างยังไม่ได้เลยครับ นี่ครับ บริเวณที่ผมยืนครับ อันนี้ก็ฝั่งหลังครับ ฝั่งหลังที่เขื่อนลำตะคอง กังหันลม ไป จะเดินถ่ายไปเรื่อยๆครับ ให้ครบ 5 นาทีเดี๋ยวผมจะลง แต่สายลมอาจจะแรงครับ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ที่เขื่อนลำตะคองครับ บรรยากาศครับผม ครับ ใครอยากมาเที่ยวมาได้ครับ ครับผม กังหันลม นี่ครับ ผมอยู่ตรงสันเขื่อนครับผม สันหลังครับ ผมกำลังเดินตีปลาครับ เลยก็ลงคลิปดีกว่า เอาบรรยากาศดีกว่า ให้น้าๆได้รับชมครับ ครับ เดี๋ยว 5 นาทีครับ ครับผม ครบ 5 นาทีแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะลงใน YouTube ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วครับผม เป็นกำลังใจทำคลิปกันครั้งต่อไปครับ ก็สวัสดีครับ ในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ก็สวัสดีครับ